ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่เมืองเอลนิโด เอลนิโดเนี่ยถือเป็นเมืองเทศบาลชั้นหนึ่ง และก็ถือเป็นเมืองหนึ่งในสี่เมืองสำคัญหลักของจังหวัดปาลาวัน เกาะปาลาวันประเทศฟิลิปปินส์นะคะ การเดินทางมาที่เอลนิโดเนี่ยมาได้สองทางนะคะ โดยของเราเนี่ยเลือกที่จะเดินทางมาโดยรถตู้ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราเดินทางมาจากเมืองปิเอโตพิโซซาซึ่งใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยความที่เป็น ไหล่เขา ขับรถเลาะเลี้ยวตามไหล่เขาก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน และก็อีกทางหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวยุโรปหรือแม้กระทั่งชาวฟิลิปปินส์เองเนี่ยที่มาท่องเที่ยวที่นี่นิยมที่จะใช้กันคือเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่ซึ่งมาจากเกาะโครอน แต่ว่าการเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่เนี่ย ก็ใช้เวลานานเช่นเดียวกันด้วยความที่เดินทางโดยทางเรือทางน้ำระยะเวลาจากเกาะโครอนมาที่เอลนิโดก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
ค่ะ แล้วก็สำหรับเมืองเอลนิโดเนี่ยถูกค้นพบขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หรือปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หากนับเวลามาจนถึงปัจจุบันก็รวมๆ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี หนึ่งร้อยแปด ปีที่ผ่านผ่านมาแล้วนะคะ โดยมีประชากรทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น กว่า แล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตรนะคะสำหรับวันนั้นในการเดินทางมาเนี่ยเราก็มาพักอยู่ที่ Budex Cottage ซึ่งเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ หก วัน ห้า คืนก่อนที่เราจะเดินทางไปที่เกาะโครอนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะพอเรามาถึงเนี่ยเราก็เก็บข้าวเก็บของเข้าที่พักแล้วก็อยากจะพาท่านผู้ชมไปเดินเที่ยวชมนะคะว่าจากที่พักไปจนถึงชายทะเลชายหาดนี่เป็นยังไงกันบ้างโอเคตามกันไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราเดินทางออกมาจากที่พักซึ่งที่พักเราเนี่ยมันก็จะอยู่เป็นเนินเขาลดหลั่นกันลงมาแล้วก็ทางเดินที่เดินมาจากที่พักไปจนถึงชายทะเลชายหาดเนี่ยก็ประมาณเอ่อ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมตรนะคะแล้วก็ถ้าเดินทางนับเป็นนาทีก็น่าจะ เจ็ดแปด นาทีประมาณนั้นแต่ว่าเราเดินช้า ก็ใช้เวลานานหน่อยอันนี้เป็นเอ่อถนนหนทางแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นร้านค้าเป็นร้านอาหารเดินไปจนถึงสุดชายหาดเลยนะคะอันนี้เป็นชายหาดชื่อ El Nido Beach นะคะแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นเรือที่เป็นเรือท่องเที่ยวสำหรับที่นำนักท่องเที่ยวออกไปเที่ยวในตอนกลางวันแล้วก็กลับเข้ามา ชายฝั่งในตอนเย็นๆซึ่งส่วนมากก็จะประมาณไม่เกินหกโมง ห้าโมงก็จะกลับเข้าที่พักแล้วแล้วก็ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็อาบน้ำแต่งตัวพอตกตอนกลางคืนก็จะออกมาทานอาหารกันเดินชิลๆซึ่งก็จะเป็นอะไรที่คึกคักเป็นแสงสียามราตรีนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็เดินชายหาดนิดหน่อยสำรวจดูด้วยความตื่นตาตื่นใจว่าโอ๊ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเราก็ไม่เคยได้มาเดินใช้ชีวิตแบบ slow life ชิลๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าคลิปถัดๆไปเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวชมเกาะแก่ง มีการผจญภัยในโลกกว้าง ไปในท้องทะเลดำน้ำดูปะการัง สวยงามมาก อยากให้ท่านผู้ชมติดตาม แล้วก็สนุกไปกับเราในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ